อันนี้พศ
ค่ะหญิงนุชเองนะคะ วันนี้ก็นุชหญิงนุชก็อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อยู่ที่วัดยางยี่เสนะคะ เดี๋ยวหญิงนุชจะพาเพื่อนๆทุกคนไปไหว้หลวงพ่อสมบุญนะคะ ซึ่งคนแถวนี้ศรัทธาศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ ไปค่ะ แต่ดูด้านหลังดิต้นโพต้นใหญ่มาก ไปค่ะ ไปไหว้หลวงพ่อขอพรหลวงพ่อสมบุญ
ข้าวต้มมัดหายไปไหน
เนี่ยศาลาเขาอะเขาเพิ่งทำใหม่
โอ้สวยอะ
สวยกว่าวัดท่าไม้อีก
ดีแล้วสวยเลยอะ
อืมสวยกว่าวัดท่าไม้
ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าต้องบนด้วยข้าวต้มมัดแล้วก็ข้าวเหนียวเปียกนะคะ ไปกัน พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยวันที่สิบหกด้วย เดี๋ยวเราก็จะมาขอพรองค์หลวงพ่อสมบุญกันนะคะ ท่านไหนดูคลิปนี้อยู่ก็ขอพรตามหญิงนุชแล้วก็ขอโชคขอราบบนบานศาลกล่าวแต่ว่ามาแก้บนกันเองนะคะ ขอพรหลวงพ่อสมบุญกันค่ะ เรียบร้อยก็ใครดูคลิปนี้อยู่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขพบเจอแต่สิ่งดีๆเฮงๆรวยๆปังๆถูกหวยมีโชคมีลาภนะคะทุกคน สาธุค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเอาน้ำมนต์นะคะ มาประโลมหัวให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอะไรไม่ดีก็ขอให้ออกไป เป็นอกน้ำมนต์ขององค์หลวงพ่อนะคะ มาดูมาดูมาดู มีเลขด้วย มีเลขด้วย เผื่อใครงวดนี้ใครเห็นคลิปนี้ก็เผื่อจะรวย ขอให้สิ่งไม่ดีออกจากชีวิต ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา สาธุ เดี๋ยวเราไปตีฆ้อง ให้เฮงๆปังๆชื่อเสียงโด่งดังร่ำรวยร่ำรวย
ตัดเลยป่ะ
ยังยัง ไปไป